สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะพี่น้องค่ะฮานอยวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้อง ใจจะพาไปดูวันที่หนึ่งพฤษภาก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะพี่น้องที่ยังไม่กดติดตามนะคะพี่น้องคะใจฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะพี่น้องคะ ค่ะก่อนเราไปคำนวณนะคะเราก็ไปดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะวันที่หนึ่งนะคะพี่น้องจะให้เด่นเฉพาะกิจสี่และสามเด่นพิเศษหนึ่งและศูนย์เด่นปกติเจ็ดและหกเด่น วี พี สี่และสาม เฉพาะกิจนะคะบนมาสองสี่ศูนย์ล่าง หกแปดนะคะพี่น้องเด่นมาสี่นะคะพี่น้องคะเด่นแยกมาสี่เด่นรวมมาแปดนะคะ พิเศษจะให้หนึ่งและศูนย์วันนี้เด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะพี่น้องบนมาสองสามศูนย์ล่างสองสี่นะคะเด่นมาศูนย์นะคะเด่นแยกมาศูนย์เด่นรวมมาสองนะคะพี่น้องมาสองศูนย์ศูนย์สองนะคะพี่น้องคะแล้วก็ มาสองสี่ด้านบนนะคะพี่น้อง วี พี จะให้สี่และสามหลุดนะคะบนมาเก้าสี่เก้าล่างสองหกนะคะพี่น้องคะ เด่นรวมมาสองเข้าคู่สองหกนะคะพี่น้อง สถิติย่อมมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะเรามาต่อวันที่สองต่อเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สองนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่หนึ่งมาคำนวณหาความน่าจะเป็นคู่ด้านบนก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามได้เลยนะคะคู่ด้านบนไม่ให้เอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นนะคะวันที่หนึ่งสี่ตัวบนค่ะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติหนึ่งแปดสองศูนย์พิเศษเจ็ดสามสองศูนย์ วี ไอ พี ห้าเก้าสี่เก้า นะคะหนึ่งบวกแปดบวกสองบวกเจ็ดบวกสามบวกสองบวกห้าบวกเก้าบวกสี่บวกเก้าได้ห้าสิบนะคะห้าสิบลบหนึ่งเหลือสี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ดนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ ให้เอาห้ามาด้วยเช่นห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้าแล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะจับสองตัวนะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะพี่น้อง เจ็ดมาเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องคะเก้าสาม เก้า สี่นะคะเก้า หก เก้า แปดนะคะตัวที่ใจไม่วงไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าทุกคู่แล้วแต่ชอบนะคะศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะพี่น้องศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะคะศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าค่ะ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้านะคะพี่น้องหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องว่าชอบหรือเปล่านะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะพี่น้องถ้าใครชอบคู่ด้านบนนะคะห้าและสี่ก็เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าประมาณนี้นะคะพิเศษสี่และสามนะคะ สี่และสามก็เหมือนกันนะคะพี่น้องเก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่นะคะ ปกติเก้าและแปดนะคะพี่น้องเก้าและแปดจะอยู่ที่เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้านะคะถ้าชอบคู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะ วี ไอ พี นะคะอยู่ที่หนึ่งและศูนย์นะคะ หนึ่งและศูนย์ก็มี เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหรือถ้าชอบศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าก็แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ มาดูเด่น รวมทุกรอบเลยนะคะพี่น้องเด่นรวมคืออะไรนะคะเด่นรวมคือมัดรวมทุกนอยนะคะพี่น้องทั้งสี่นอยอยู่ที่ ศูนย์และสามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับเด่นแยกใส่เด่นรวมได้เลยนะคะเช่น ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้าหรือ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม สี่นะคะหน่อยต่อไปก็เหมือนกันนะคะ ดูเด่นแยกใส่เด่นรวมสี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม สี่นะคะสาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะ สาม สามนะคะพี่น้องคะ หน่อยต่อไปก็ดูเหมือนกันนะคะพี่น้องมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอังคารนะคะคือเลขสามและเลขแปดนะคะ เปิ้ลประจำวันอังคารคือสาม สามนะคะพี่น้องค่ะพิจารณาชอบดูได้เลยนะคะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ